สวัสดีเด็กๆนะคะ คาบนี้เป็นคาบเรียนวิชาภาษาไทยนะคะ ซึ่งในชั่วโมงนี้นะคะ คุณหนอมจะให้เด็กๆนั้นขึ้นบทใหม่นะคะ เราผ่านการทดสอบมาแล้ว แล้ววันนี้เราจะขึ้นบทที่ 13 เรื่องของดีในตำบลนะคะ ไม่เป็นการเสียเวลานะ คุณหนอมจะให้เด็กๆนั้นดูวิดีโอนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของดีในตำบลนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่เราจะต้องเรียนในชั่วโมงนี้นะคะสำหรับคนที่ไม่ได้มาออนไซต์นะคะ อันนี้เราจะดูวิดีโอนะคะ เนื้อเรื่องก็คือวิชาภาษาไทยป.3 โดยครูหนอมนะคะ ให้เด็กๆนั้นเปิดหนังสือพาที ในบทที่ 13 แล้วก็ดูไปพร้อมกับวิดีโอนะคะ จะได้ไม่เสียเวลานะคะ คุณหนอมจะเปิดวิดีโอเกี่ยวกับเนื้อหาในบทที่ 13 ให้เด็กๆได้ดูนะคะ แล้ววันต่อมาวันต่อไปเดี๋ยวคุณหนอมจะพาทำแบบฝึกหัด แต่เด็กๆต้องอ่านก่อนนะคะ อ่านเนื้อเรื่องก่อน ว่าในบทที่ 13 เขาพูดถึงเรื่องอะไร แล้วเขาไปทำอะไร มีกรรมวิธีในการทำอย่างไร อันนี้นะคุณหนอมฝากนะคะ อันนี้เป็นเนื้อหาในบทที่ 13 นะคะ
สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ก็มาพบกับครูวันธนาพาหนูเก่งอีกแล้วนะคะ กับการอ่านหนังสือภาษาพาทีของชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 บทที่ 13 เรื่องของดีในตำบลค่ะ รูปภาพที่สวยงามนี้ก็จะสอดคล้องกับเรื่องที่ครูจะอ่าน ก็คือมีเด็กคนนึงมาขายของนะคะ มาขายของที่ร้าน ร้านอะไรเราก็จะต้องไปดูกันนะคะ มาขายของแล้วก็จะมีคนมาซื้อของด้วยค่ะ ก่อนที่จะไปดูเรื่องราวก็มาอ่านบทร้อยกรองกันก่อนค่ะ บทนี้มีประเด็น สินค้าเด่นของหมู่บ้าน รู้คิดประดิษฐ์งาน ยิ่งเชี่ยวชาญ ยิ่งขายดี วิเศษขยายความ ตั้งคำถาม คำตอบมี ข้อมูลจากแผนที่ อ่านให้รู้ ดูให้เป็น ในบทร้อยกรองนี้เขาก็จะสรุปนะคะ ถ้าหนูตีประเด็นออกก็จะรู้ว่าเขาสอนเรื่องอะไรบ้าง มีเรื่องการขายสินค้า สินค้าเด่นในหมู่บ้าน การคิดประดิษฐ์งาน แล้วก็ท้ายบทก็จะเป็นการสอนเรื่องคำวิเศษนะคะ การตั้งคำถามคำตอบ แล้วก็เรื่องแผนที่ค่ะ งั้นเราไปอ่านกันเลยค่ะ ว่าของดีในตำบลมันเป็นยังไงบ้าง เด็กๆไปกันเลยค่ะ แม่แม่รถทัวร์มาแล้ว เสียงยี่หว่าร้องลั่นอยู่หน้าร้าน ถ้ารถทัวร์มาจอดเมื่อใด แสดงว่าสินค้าในร้านจะต้องขายดิบขายดี ป้าๆน้าๆทั้งหลายเดินกันชุลมุน เพื่อหยิบสินค้าสวยๆ ขายให้ลูกค้า ส่วนแม่ได้รับมอบหมายให้ทำหน้าที่เก็บเงิน เพราะแม่คิดเงินทอน เพราะแม่คิดเงินทอนเงินได้ เร็วมาก อันที่จริงร้านนี้ไม่ใช่ของแม่ยี่หวา แต่เป็นร้านของกลุ่มแม่บ้านที่อยู่ในตำบลเดียวกัน มารวมกลุ่มกันตั้งร้านค้า รวบรวมของดีในตำบลมาจำหน่าย มีทั้งงานหัตถกรรมและอาหารพื้นบ้าน ร้านค้าของกลุ่มแม่บ้านนี้ตั้งอยู่ในตำบลเล็กๆ แห่งหนึ่งริมถนนเพชรเกษม ตามเส้นทางที่จะไปอุทยานแห่งชาติหมู่เกาะสิมิลัน ซึ่งเป็นหมู่เกาะที่ปกคลุมด้วยป่าทึบ เขียวชอุ่ม มีโลกใต้ทะเลที่สวยงาม น่ามหัศจรรย์ หมู่เกาะนี้อยู่ในทะเลอันดามัน เป็นส่วนหนึ่งของมหาสมุทรอินเดียตอนเหนือ แต่ละปีมีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างประเทศมากมาย เดินทางมาที่หมู่เกาะนี้ เพื่อมาชื่นชมหาดทรายขาวดังแป้ง น้ำทะเลใสสีฟ้าจัด และมาดำน้ำเพื่อดูสิ่งมีชีวิตใต้ท้องทะเล ยิ่งมีนักท่องเที่ยวมามากเท่าไร ของดีในตำบลที่สมาชิกในกลุ่มช่วยกันผลิตก็ยิ่งขายดีมากขึ้นเท่านั้น โอ้โห ดอกกุหลาบสีชมพูสีหวานจัง ทำมาจากอะไรคะ ดูเหมือนใบไม้แต่มีเส้นใบโปร่งไปหมด เสียงลูกค้าอุทาน แล้วดูนี่สิ ดอกพวกนี้เป็นเกล็ดเกล็ดสีฟ้าใสเหลืองอ่อน เขียวสด สวยๆทั้งนั้นทำมาจากอะไรคะแม่ค้า ลูกค้าดูสนอกสนใจ น้าแป้งซึ่งดูแลรับผิดชอบขายดอกไม้ประดิษฐ์ รีบอธิบายให้ลูกค้าฟังอย่างเต็มใจ ช่อกุหลาบนี้ทำมาจากใบยางพาราค่ะ เราเอาใบยางพารามาหมักในน้ำทิ้งไว้หลายวัน พอให้เนื้อใบเปื่อย แล้วเอามาต้มกับสบู่ให้เนื้อ หลุดออกจากเส้นใย ต่อจากนั้นใช้แปรงเล็กๆถูเบาๆตามใบอีกทีให้เยื่อใบหลุดออกหมดแล้วเอาไปแช่ในน้ำยาฟอกขาวเพื่อกัดสีเขียวออกให้เป็นสีขาวเวลาย้อมเป็นสีต่างๆจะได้สวยแล้วเอามาทำดอกไม้เป็นช่อเป็นกิ๊บติดผมอย่างนี้ล่ะค่ะ ขณะที่น้าแป้งกำลังอธิบายให้ลูกค้ากลุ่มนั้นฟังแม่ก็เข้ามาช่วยอธิบายให้อีกกลุ่มหนึ่งฟัง ดอกไม้พวกนี้ทำมาจากเกล็ดปลาค่ะ เป็นปลาในท้องถิ่นพวกปลากระพงปลากระบอก ทำให้พวกชาวประมงมีรายได้เสริมด้วย เราเอามาล้างและย้อมสีต่างๆผึ่งแดดจนแห้งดีแล้วก็เอามาทำดอกไม้นี่แหละค่ะ อันนี้เป็นภาพที่แม่กำลังอธิบายให้นักท่องเที่ยวฟังนะคะ ที่ชั้นวางเครื่องจักสานซึ่งทำจากก้านใบจากขายดีไม่แพ้กลุ่มดอกไม้ประดิษฐ์เครื่องจักสานเหล่านี้เป็นงานหัตถกรรมพื้นบ้านของชาวพังงา มีที่รองแก้วกระบุงกระจาดใบเล็กใบน้อยมีลวดลายและรูปทรงที่เป็นเอกลักษณ์โดยเฉพาะ ในน้ำอะไรดำๆในขวดนี้จ้ะลูกจ้ะหนู เสียงหนึ่งดังใกล้ตัวทำให้ยี่หวาเกือบสะดุ้งผู้ใหญ่ใจดีสองคนกำลังยกขวดน้ำดำๆขึ้นมาดู น้ำบูดูค่ะรับประทานอร่อยนะคะแม่ค้าตัวน้อยรีบตอบเสียงใส แล้วกินยังไงล่ะหนู บอกหน่อยได้ไหมถ้าฟังดูดีจะซื้อไปกินสักขวดลูกค้าพูดอย่างเอ็นดูแม่ค้าเต็มที สบายมากยี่หวาฟังแม่พูดจนขึ้นใจแล้วตอบได้ทันที น้ำบูดูเป็นเครื่องจิ้มอาหารของคนภาคใต้เหมือนคนภาคเหนือรับประทานน้ำพริกหนุ่มคนภาคกลางต้องมีน้ำพริกกะปิน้ำปลาร้าคู่กับคนภาคอีสานไงคะ แล้วแม่ค้าตัวน้อยอธิบายวิธีปรุงน้ำบูดูให้อร่อยตามที่เคยเห็นแม่ทำก่อนจะจบลงด้วยประโยคที่ว่าถ้าคุณน้าคลุกข้าวรับประทานกับไข่เจียวร้อนๆกับผักสดหรือผักต้มก็ได้ค่ะ อร่อยสุดๆไปเลย อันนี้เป็นภาพที่ยี่หวากำลังอธิบายให้นักท่องเที่ยวฟังนะคะ แล้วขวดนี้ล่ะ เป็นน้ำบูดูเหมือนกันใช่ไหม อีกคนหนึ่งหยิบขวดที่อยู่ถัดไปขึ้นมาดูแล้วถาม ขวดนั้นเป็นน้ำบูดูหวานสำหรับใส่ข้าวยำค่ะ ยี่หวาตอบ ลูกค้าของยี่หวาในวันนั้นตกลงซื้อน้ำบูดูไปคนละขวด ตามด้วยแกงไตปลาซึ่งมีทั้งแบบแห้งและแบบน้ำ ซื้อไปอีกอย่างละกระปุก และ เม็ดมะม่วงหิมพานต์อีกคนละถุงใหญ่ เพราะทนแรงโฆษณาของแม่ค้าตัวน้อยที่นำเสนอสินค้าอย่างน่ารักน่าเอ็นดูไม่ได้ ขณะที่ทั้งสองกำลังจะจ่ายเงิน จะไปจ่ายเงิน ยี่หว่าเข้าไปกระซิบกระซาบแม่อยู่ 2-3 คำ แม่ยิ้มแล้วพยักหน้า ยี่หว่าวิ่งเข้าไปหลังร้าน สักครู่ก็กลับออกมาพร้อมกับถุง2ใบ ยี่หวาฝากสตอกับลูกหยีกวนไปรับประทานด้วยค่ะ นี่คุณยายทำเองนะคะ ขอบใจมากจ้า หนูน่ารักจังเลย แล้วลูกค้าคนหนึ่งหันไปพูดกับแม่ มีลูกสาวเก่งจังเลยค่ะ หนูยี่หวาพูดจนดิฉันจ่ายเงินไปเยอะเชียว นี่คงเป็นแม่ค้าที่เก่งที่สุดในร้านเลยใช่ไหมคะ แม่หันมามองหน้ายี่หวาแล้วหัวเราะ จะไม่ให้แม่หัวเราะได้อย่างไร ก็ยี่หวาเพิ่งเป็นแม่ค้าวันแรก ถ้าไม่มีลูกค้ามากเหมือนวันนี้ ยี่หวาคงไม่มีโอกาสได้แสดงฝีมือ อันนี้เป็นภาพที่ นักท่องเที่ยวกำลังชื่นชมยี่หวาอยู่นะคะ อันที่จริงของดีในแต่ละตำบลยังมีอีกมาก ถ้าสมาชิกช่วยกันคิด ช่วยกันทำ ยี่หวาเชื่อว่าแต่ละครอบครัวต้องมีรายได้เพิ่มขึ้นอีกแน่ๆ เด็กๆอย่างยี่หวาจะได้มีทุนไว้เรียนหนังสือต่อไป เป็นยังไงบ้างคะ บทที่ 13 ของดีในตำบล สนุกมากเลยใช่ไหมคะ เด็กๆคนไหนอยากเก่งเหมือนยี่หวาก็ต้องตั้งใจเรียน แล้วก็ฝึกพูดค่ะ สำหรับวันนี้ครูวันธนาพาหนูเก่งก็ขอจบการอ่านหนังสือภาษาพาทีเท่านี้ พบกับครูวันธนาได้ในครั้งต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
เสร็จไปแล้วนะคะ เกี่ยวกับวิดีโอการอ่านในบทที่ 13 สิ่งที่คุณหนอมจะฝากเด็กๆก็คือให้เด็กๆนั้นกลับไปอ่านนะคะอ่านพาทีบทที่ 13 เรื่องของดีในตำบล แล้วพรุ่งนี้คุณหนอมจะมา ถามเด็กๆนะคะ ว่าเด็กๆอ่านแล้วได้อะไร แล้วก็จะพาทำแบบฝึกหัดในหนังสือทักษะภาษานะคะ ส่วนวันนี้คุณหนอมพอแค่นี้นะคะ สวัสดีเด็กๆทุกคนค่ะ